บอกนะคะว่าใครราศีธนูตำรา1กับตำรา2เดี๋ยวจดไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะลืมแม่หมอก็จะลืมเองแบบนี้นะคะมันจะมีตำรา1กับตำรา2โอเคนะคุณจะได้ไม่ต้องไป เปิดตำราให้งง อันนี้มา วิเคราะห์ให้คุณแบบ วิเคราะห์ให้คุณแล้วโอเคนะคะคุณจะได้ไม่ต้องอะไรมากมาย อย่างเช่นคนที่เกิดราศีธนูฟังนะคะ คนที่เกิดราศีธนู ตำราแรกบอกว่าคนตั้งแต่วันที่16ธันวาถึง14มกราอันนี้คือตำราแรกให้คุณจดนะคุณราศีอะไรคุณก็จดของคุณเองโอเคไหม คนราศีธนูนะคะตำราแรกบอกว่าคุณน่ะคนที่เกิดวันที่16ธันวาถึง14มกราคนนี้ราศีธนูแต่ตำราที่2บอกว่าคนเกิดวันที่23พฤศจิกายนถึง21ธันวาราศีธนูเห็นไหมคะมันจะมีวันคาบเกี่ยวเห็นไหม คุณลองไปดูนะคะในช่วงของธันวามันจะมีวันคาบเกี่ยวนะคะก็เป็นธนูพวกนี้โชคดีค่ะไม่ว่าจะตำราไหนก็จะเป็น ราศีเดียวนะคะอ่ะจดกันแล้วเนาะสำหรับคนราศีธนูนะคะตำราแรกบอกว่าคนที่เกิดวันที่16ธันวาถึง14มกราตำราที่2บอกว่าคนที่เกิดวันที่23พฤศจิกาถึง21ธันวา ทีนี้มาดูมังกรกันบ้าง ทุกคนมาดูมังกรกันบ้างมังกรเมื่อกี้ธนูไปแล้วนะทีนี้มังกรนะคะมังกรคือตำราที่1คุณจะพูดตำราที่1แล้วก็ตำราที่2นะตำราที่1นะคะบอกว่าคนที่เกิดวันที่15มกราถึง12กุมภา ตำราที่2บอกว่าคนที่เกิด22ธันวาถึง20มกรา นะคะ นี่คือตำรา2ทีนี้คนราศีกุมค่ะไปเร็วๆนะครูขอไปเร็วๆนะนี่ยังไม่ได้ผ่าดวงนะเนี่ย คนราศีกุม อันนี้ต้องบอกเนาะเพราะหลายคนไม่รู้ว่าจะไปค้นตรงไหนเนาะครูเอามาบอกแล้วกัน อ่ะสำหรับคนราศีกุมนะคะคนราศีกุมตำราแรกบอกว่าคนที่เกิดวันที่13กุมภา ถึง14มีนานะคะนี่คือราศีกุมอีกตำราบอกว่าคนที่เกิด21มกราถึง19กุมภาราศีกุม นะคะต่อไปค่ะราศีมีนนะคะคนที่เกิด15มีนาคมถึง12เมษายนอันนี้คือราศีมีนนะคะ แล้วก็อีกตำราหนึ่งบอกว่าคนที่เกิดวันที่20กุมภา ถึง20มีนาอันนี้ราศีกุม จดให้ทันนะจ๊ะ ต่อไป เมื่อกี้ไปราศีอะไรแล้วล่ะมีนเนี่ยเหรอ มีนนะคะเอาใหม่นะเอาใหม่นะราศีมีนนะเอาราศีมีน <laughs> งงเอง เจ้าแม่งงเองนะคะราศีมีนนะคะ15มีนาถึง12เมษาตำราแรกบอกราศีมีนตำราที่2คือ20กุมภาถึง20มีนานะคะราศีมีนต่อไปราศีเมษค่ะ13เมษาถึง14พฤษภานะคะราศีเมษกับอีกตำราบอกว่า21มีนาถึง20เมษาอันนี้ราศีเมษ นะคะราศีพฤษภนะคะ15พฤษภาถึง14มิถุนายนอีกตำราบอกว่า21เมษานะคะถึง20พฤษภา ต่อไป ราศีเมถุนถุนนะคะราศีเมถุนคนที่เกิด15มิถุนายนไปจนถึง14กรกฎาคม คุณเป็นคนราศีเมถุนอีกตำราบอกว่าต้องคนที่เกิด21พฤษภาคมถึง21มิถุนายนถึงจะเป็นคนราศีเมถุนเห็นไหม นะคะ ต่อไปราศีกรกฎนะคะราศีกรกฎก็15กรกฎาคมถึง15สิงหาอีกอันนึง22มิถุนาถึง23กรกฎาคมนะคะต่อไปราศีสิงห์ค่ะ16สิงหาถึง16กันยา อีกอันนึง24กรกฎาคมถึง23สิงหา นะคะ ต่อไปราศี สิงห์ไปแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ ใช่ไหมปะต่อไปราศีกันนะคะราศีกัน17กย17กันยาถึง16ตุลานะคะอีกตำราหนึ่งบอกว่า24สิงหาถึง23กันยานี่คือราศีกันต่อไปราศีตุล จะจบแล้วทุกคน ราศีตุลนะคะ17ตุลาค่ะถึง15พฤศจิกานี่คือราศีตุลนะคะอีกตำรานะคะบอกว่า24กันยาถึง23ตุลาอันนี้ราศีตุล อ่ะ ต่อไป อันสุดท้ายราศีพิจิก นะคะ16พยถึง15ทคธันวาคม อีกตำราบอกว่า24ตุลาถึง22พฤศจิกายน เป็นพิจิก